ชีวิตของเรากำลังลดลงทุกวัน สั้นลงทุกวัน ยังไม่นับรวมว่าอาจจะเกิดเหตุใดไม่คาดฝัน ให้ดับลงได้ทุกขณะ ดังนั้นชีวิตที่เหลืออยู่จึงมีความสำคัญขึ้นทุกที ชีวิตที่เหลืออยู่ควรทำสิ่งใด ควรให้ความสำคัญและให้เวลากับอะไร ต้องคิดให้ดี หากต้องการความตื่นรู้ หากต้องการละทุกข์ก็ควรพิจารณาต่อว่า ชีวิตที่เหลืออยู่จะบำเพ็ญปฏิบัติ จะภาวนาอย่างไร รูปแบบมีมากมาย เลือกรูปแบบที่เหมาะกับตนนั่นเอง น้อมนำพระธรรมที่ศึกษามาตั้งใจปฏิบัติให้เต็มที่ สุดกำลัง สุดแรงใจ เพื่อไม่ให้เสียทีที่ยังได้มีชีวิตอยู่ ในอารยธรรมอันยาวนานของมวลมนุษย์ ไม่ว่าอารยธรรมใดในโลกใบนี้ มนุษย์ยังคงหลีกเลี่ยงไม่พ้น โลภโกรธหลง เมื่อใดที่โลภทุกข์ก็จะเกิดแล้ว ตั้งแต่เริ่มโลภแม้ได้ครอบครองทุกข์ก็ต้องปกป้องรักษา ทุกข์ที่ต้องหาสิ่งใหม่ดีกว่า เหนือกว่ามาทดแทน เติมเต็มยังคงดำเนินต่อไป ความโกรธเกิดขึ้นพร้อมทุกข์โทมนัส ดำเนินไปนานเท่าใดก็ทุกข์นานเท่านั้น จากนั้นเก็บเชื้อไว้ พร้อมประทุได้เมื่อเจอกับเหตุผล ปัจจัย หรือแม้แต่ยามไร้เหตุผล เท่ากับเก็บเชื้อไฟ เก็บระเบิดแห่งทุกข์ไว้กับตัวเราตลอดเวลา ในอารยธรรมอันยาวนาน ก็มีคนบางคนที่สามารถตื่นรู้ แจ้งจากโลภโกรธ อันมาจากความหลง ตื่นแล้วเดินออกจากกรองของความทุกข์ ตื่นแล้วบอกว่าจะให้ออกจากกรองทุกข์ แต่ไม่ใช่ว่ามนุษย์ทุกคนจะเข้าใจ จะยอมรับ จะยอมเดินออกจากกองทุกข์นั้น เช่นนั้นเราจะหลับหูหลับตาเดินต่อไป หรือจะลืมตาตื่นขึ้นเสียที เพื่อไม่ให้เสียทีที่ยังได้มีชีวิตอยู่ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ธรรมะเป็นสรณะแห่งตน บำเพ็ญธรรมเพื่อลดกิเลส เพื่อยังความเจริญให้เกิดขึ้นในจิตใจ ความเจริญนั้นจะส่งผลจากภายในสู่ภายนอก เป็นเครื่องปกปักรักษา พัฒนาตัวเราเองของผู้บำเพ็ญ และคนรอบข้าง บำเพ็ญธรรมจึงไม่ควรหวังพึ่งใครอื่น ไม่ควรหวังพึ่งอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ หรือหวังจะได้สิ่งใดมาโดยสะดวกทางรัฐ ยิ่งไม่ควรยึดมั่นยึดติดในตัวบุคคล ไม่ยึดถือบุคคลเป็นสรณะ บุคคลแม้ว่าจะปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบเพียงใด จักไม่เกิดประโยชน์อันใด หากเราไม่สามารถนำธรรมนั้นมาปฏิบัติให้เกิดความดีแก่ตนได้ ยิ่งไม่ควรหวังคุณวิเศษจากบุคคลใดให้มาบันดาลสิ่งดีๆให้เกิดแก่ตน เพราะกรรมที่ตนสร้างจึงจะเป็นผลที่ตนได้รับ ธรรมะที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสสอนไว้โดยชอบแล้วจึงเป็นทาง เป็นแม่บทเป็นที่พึ่ง เป็นสรณะที่ดีที่สุด และประเสริฐที่สุดในชีวิต จึงควรลิขิตชีวิตด้วยการปฏิบัติธรรม ไม่ใช่หวังสิ่งใดมาดลบันดาล แม้แต่บันดาลให้ก้าวหน้าในธรรมก็ไม่ควร เธอทั้งหลายจงเป็นผู้มีตนเป็นที่พึ่ง มีตนเป็นสรณะ ไม่มีสิ่งอื่นเป็นสรณะ จงเป็นผู้มีธรรมเป็นที่พึ่ง มีธรรมเป็นสรณะ ไม่มีสิ่งอื่นเป็นสรณะอยู่เถิด อันตทีปสูตร ขอขอบคุณบทความ Bohisatheart จาก Facebook ภาพประกอบ Pixabay เสียงดนตรี Kinemaster ค่ะ